แล้วพี่น้องก็ต้องมีคือกันเนาะ
อืม
อ่า
ก็นุ่งของเก่าเขานี่ก็ได้
อ่าอันนี้ของน้องหลอดเด้อ
อ้าว
ฮะ
เอา
ว้าวว่ะ
โดย
ยังอันนี้ก็ยุ่มไป <laughs> โอ้ยใส่ลองยืดไปอ่ะยืดขึ้น
อย่าเฮ็ดคือเธอ
ฮะ นี่
จะพากันไปหันไปนี่ชอบชงขสันนุ่งเป็น
พี่น้องเลย อาวุธซื้อมาพูละสองสุดพี่น้องเลยเนาะ
อืม
นี่เป็นช่องขาสั้นชุดหนึ่งของน้องส้มโอมักบ่มักสีอยู่บ่ เป็นกาหูกระต่ายคักแน่ได้ นี่ งามบ่
งาม
อ่า เอาพูละสองสุดเด้อ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ย เปิดภาพออกมากะ
โอ้ยสบายดี
สบายดี
นั่ง กุหมูกขะเมาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ นั่งซุมลุงซุมแหลม
สบายดี
เนาะ อ่าสน แดดสนเงาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อ่าโธ่ มีหยังอันนี้
อืม
ตู้ใส่ของกินพอเสียงเอามาให้
โอ้พอเสียงมาให้บ่นี่
โดย
โดยเพิ่นเอามาวานเลย
อืมไว้ใส่ถ้วยบวงเนาะ
โดย
โอ้คักคักคักนี่กันแมงวันก็ได้นี่พี่น้องเอ้ย กันแมลงวันเขาก็ได้นี่เนาะ
โดย
เออเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดี สบายดี
<laughs> มาช่วง บ่ายๆพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม
ตอนบ่ายๆบ่มีเวียกมีตอนบ่ายๆมีเวียกมีเวียกโดยมีเวียกก็ซ้ำบ่มีบัด
เนาะ มันมันฮ้อนเนาะ โดย
<laughs>
<laughs> เอาพี่น้องเอ้ย
เช้านี้ยังว่าใครแน่ได้เพิ่นได้โอกาสเลย้
สบายดีเด้อพี่น้องเด อ สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน
โดยสบายดีสบายดี
เข้ามาแวะเวียนเยี่ยมยามน้อง ส้มโอน้องหลอด หรือว่ายายเพิ่นเนาะ
โดย
ครับ อ้าย
เนาะ
ไอ้น้อยชื่อแท้ชื่อว่าใดก็
<coughs> จันทลา
จันท ลา
อ้ายจันทลา อืมพี่ๆมานั่งพี่สิถามนี่ โอ้เป็นไดคือว่าเมื่อวานนี่ลองของบ่ ฮะ
ถือเกิบถือเกิบไปเพิ่นนุ่งส่งมันเคินเนาะ
เฮ้ย
มันบ่ฮู้เมื่อที่ว่าแมงไหม้ขึ้น
อืม บ่
ใจเพิ่น
สบายดี เป็นไดคือว่ามันไม่งอดตอดเมื่อวานนี่บ่
อันนั้น
ไปเฮ็ดจังไดให้เพิ่นตอด
ไปเสียหญ้าอีกบ่
ไปเสียหญ้า
โดยพ่อเฮิมเพิ่นน่ะบอกให้มาพอแล้วพอแล้วเพิ่นว่าค่ำแล้ว
โอ้ไปนั่งลงได้นี่บ่
ยืนอยู่พุ่นแล้วอันกอกน้ำบ่แล้วบัดนี้มาแล้วเพิ่นความถามบัดนี้ย่างมาเลยเพิ่นสูบน้ำสูบน้ำแม่บัดนี้
โดย โดย เอ่อ
สูบน้ำแล้วเพิ่นพวมถามหนู สิบวชบ่เพิ่นพวมถาม เราก็อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย <laughs> หลานหัวแล้วบัดนี้
หนึ่ง
มีหยังก็สิบวชจักบวชซั่นบ่
<coughs> เพิ่นบ่เพิ่นว่าบวชเป็นนั่นพระเป็นเณรเป็นหยังเพิ่นว่าจักเพิ่นบ่ทันได้ตอบซ้ำนะ
อืม
อันไม่งอตอดเพิ่นก่อน
ไม่งอกบ่ใส่
โดยเอาบนนั้นสะขี้เหงื่อเป็นโพนโพน
<laughs> แม่งอดตอดจะก็ห้องอยู่บ่
โอ้ยโอ้ยเลย
ห้องไม่ได้
เจ็บเลยเนาะ
เจ็บเลยเนาะ โอ้ยเบิ่งทรงสิคนบ่เจ็บนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ คนซื่อๆอยู่เนาะแต่ว่าเขางอดตอดก็เจ็บห้องคือกันเนาะ อืม
เราห้องบ่ดัง
ใช้เช้าเราเบิ่งได้บ่
โอ้ยเราอาย
เศร้าเศร้าหรือบ่เดี๋ยวนี้เศร้าเจ็บอยู่เออผมเลยถาม
ขอเบิ่งบ่ได้บ่
บ่
<laughs> เป็นหยังคือเบิ่งบ่ได้อยากอายเนาะ อืมโดยโดย
มัน
สิว่า
โดยพี่น้อง
เป็นตุ่มแดง
โดยบ่
มันตุ่มแดงบ่
โดย
อืมเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งแขอันเป็นเขียวแบบใดเป็นยันแบบใดหั่นนะเดี๋ยวจับมวยเบิ่ง
อืม โดยโดยโดยกินข้าวกินน้ำแล้วบ่อ้าย
กินแล้ว
กินแล้วเนาะ อืมกินกับหยังมานี่
กินกับ
กินกับปิ้งไก่
ไก่
ปิ้งไก่
ปีไก่พอเหิมมาบ้าน
โดยโดยโดย
ขึ้นมา
เอาพี่น้องกันเนาะ
กินกับมะม่วงหั่นแหละ
ก็มีหลายคอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเอ้ยก็ อ่าเวลาบ่บุญไปทีมงานไปก็ให้พูดคุยนำอ้ายเพิ่นนี่เด้อว่าซั่นเพิ่นเหงาว่าซั่นเนาะ ย้านว่าเพิ่นเป็นโรคซึมเศร้า เนาะแบบว่านั่งบ่ปากบ่หัวหั้นนะพี่น้องเอ้ย
เจ้าของจมเพิ่นนี่ก็เอาละเอาดูสิ พอเฒ่าแล้วไอ้น้อยหึ
อืม
มันเป็นหยัง บ่ได้เป็นหยัง
อืม
อยากสูบยาเพิ่นว่าแม่ให้บ่ให้สูบยา
อืมสูบยาบ่ซะ
สูบยาเส้น
อืมสูบนำแม่บ่จักอันนี้บ่ มีเฒ่าเซาบ่ได้บ่สูบยานี่
มันก็อยากสูบได้จ้ะ
อืมแต่ว่าเซาบ่ได้เนาะเลิกบ่ได้บ่
โดย มันแบบ เจ้าแบบใดคือแบบคือเฮาหิวข้าวว่าซั่นซะ
อืมจัก
เคยสูบเด้
จักปีแล้วจะสูบมานี่
โอ้แต่โอ้แต่น้อยว่าซั่นซะ
แต่น้อยพู้
โดยเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่เด้บัดนี้ตกกะดำนาเด้เพิ่นว่าอูดหินอูดหยังแล้วก็ ไปเผาสวนยา
อืม แต่คราวตะกี้ว่าเพิ่นไล่ฮีนไล่หยังมีแต่สูบยาเด้เนาะ
โดย โดย
อา
แล้วก็ไปปลูกยาก็ยาใต้หอยก็มาห้ำสูบแล้วบัดนี้
โดย
ใส่ใบตองกล้วย
อืม เฮ็ดให้เลิกเลิกบ่ได้บัดนี้เนาะเขาเลิกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าหยุดนี่คือว่าเราหิวข้าวสั่นจอกๆๆๆนั่นแหละเนาะ
โดย ทำอยากอยากกินข้าว
อืมก็คือกันกับคนเคี้ยวหมากพี่น้องเอ้ยเนาะคือกับแม่ตุ้ยอยู่เรือนก็เฮียนเคี้ยวแล้วพอหยุดเคี้ยวก็บ่ได้พี่น้องเอ้ย
หยุดตอนหนึ่งก็เคี่ยว ก็หยุดมันเปลือง
อืม โดย
ก็จะว่ามันเปลืองนะบัดเวลาเฮาบ่มีนะไปเคี่ยวของหมู่อันนั้นหมู่ก็บ่มีอันนี้หมู่ก็บ่มีนะ
โดย
แต่จริงน่ะหมู่มีอยู่
อืม
อืม ยาละ
<laughs> ก็เลยลูกชายก็อยากสูบนำบัดนี้เนาะ
โดย
อืมขอแม่แล้วแม่บ่ให้สูบบ่ ฮะ
มันเปลืองตัว
เปลืองแล้วน่ะซอกหาเวียกหางานยังบ่ได้บ่มีเวียกเฮ็ดงานทำก็ บ่มีเงินซื้อยาสูบก็หยุดสูบก่อนช่วงนี้เนาะ
โดย
ถ้าบ่สูบเลยก็ได้บ่
เหงาเนี่ยเธอ
ฮะ บ่สูบตลอดได้บ่
บ่ได้เลยเนาะ
บ่ได้
นั่น นั่นแหละตัวเองลองเบิ่งมันสิเฮ็ดจำได้วะ
เลย
นั่งเหงาผู้เฒ่าในห้องใส่นั่งขำแก้มซ้ำยาปวดหายแล้ว
อืม ผู้ล่าบ่แม่ลูกเจ้าบ่นี่
ผู้ทิศผู้ละ
ผู้ติดผู้ล่า
โดย
อืมพ่อของน้องอันนี้เป็นผู้ที่ผู้ที่แต่ละซะ
ผู้ผู้ที่หนึ่งผู้ที่สอง
อืม
นี่ก็คนกลางผี
เลย
ผู้เป็นอ้ายแท้ก็บ่บ่มีนะ
ยังบ่ได้มีวี่แววเลยบ่พ่อเพิ่นนี่
จักบ่เห็นมีผู้มาส่งข่าว
อืม
ว่าเดือนเดือนนี้นะเดือนสมอย
คนเพิ่นติดอยู่ไสก็คุกนี่
อยู่เก่งคัน
แข่งขัน
โดย
อืมมีแต่มาในความฝันแล้วเนาะมื้อนั้นเนาะ
โดย
จะฝันว่าจั่งใดก็
เพิ่นเอาพ่อย่ามาหา
พ่อย่างมาหา
เลยแล้วเพิ่นว่าตัวเองว่าบ่แม่นตัวเพิ่นบ่บ่เพิ่นว่าย่างมาแล้วเห็นเจ้าแล้วกอดเจ้าเพิ่นว่า
อืม
เรียกว่าตัวอะไรบ่ได้แล้วว่ะ
เลย
คลำ บาป
กอดมาแล้ว
กรำพร้อมบาปพร้อมเนาะ
กอด
โดย ตัวเลยบาปเด้ ตัวแม่
อืม
ตัวพ่อตัวยา
อืมโอ้ยเนาะพี่น้อย <laughs> อ่าพากันนอนดีนอนม่วนอยู่เนาะมานอนอยู่นี่เนาะ
โดย
โดย
สบายอกสบายใจ
โดย
โดย
อืม
แล้วก็บ่มีสองภาระมีแต่ภาระเดียวว่าซั่นซะกินยา
มีแต่ภาระเดียว
โดย
อืมเดินเฮือนเดินซานมันก็เนาะพี่น้องเอ้ยแปรแปลนเบิดหม้องใดก็ได้เนาะ
คันคันเราบ่มีอันกินเราบ่หาบ่ซื้อมากินก็บ่ได้
อ่าอาวุธก็ลืมแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะไปอยู่ตลาดเมื่อกี้เพิ่นลืมซื้อเมล็ดผักซับว่าจะเอาผักมาจะปลูกมื้อนั้นน่ะ
โดย
ยังบ่ได้มีเนาะ
ผักดัง
ในผักพวก
นี่เป็น <coughs> โดย
อืมอันนี้ผักบัวเนาะ
<coughs> ผักบัวบ่ได้พอนั้นดอก
โดยโดยมื้อนี้บ่บุญก็ซื้อไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดมาเนาะ
โดย
ไปซื้อเสื้อผ้าพี่น้องเอ้ยเนาะพอดีมีทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะเพิ่นว่าเห็นน้องส้มโอน่ะไปยามใดก็ใส่ชุดเก่าอ่าแล้วก็คอมเมนต์
โดย
เอฟ ซี เพิ่นก็หลายอยู่พี่น้องก็อยากให้ซื้อเสื้อผ้าให้ทางน้องส้มโอเพิ่นแหน่
บ่มีบ่มีขาสั้นขายาวก็แต่
โดย ขายาวหลาย
พอเตียงกับพอเหิมซื้อแต่นั้นแหละ
ขาสั้นบ่มี
อืม โดยโดยมื้อนี้ก็บุญได้ซื้อเสื้อผ้ามาให้ทางสองเอื้อยน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ตะกี้ก็หมอนี่มีส่งแบบนี้หลายคนนี้ให้คนนี้ให้มาตะกี้
โดย <laughs> จั่งใดก็ต้องขอบคุญขอบคุณเด้อทางพี่ใจดีจากฝั่งไทยเนาะแล้วก็
เรียก
เอฟ ซี เบิดซุผู้ซุคนที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยเนาะ
โดย
ทั้งสองเอื้อยน้องที่ขยันหมั่นเพียรช่วยย่า
โดย
ช่วยแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเอ้ย
โดย
ปลูกอ้อมเบิดแล้วบ่
แล้วก็พังได้เอาในในนั้นมือ
อืม
เช้าต้องบังเที่ยง
ขึ้นมานี่เป็นป่าร่มเย็นดีได้เนาะหมากกล้วยเนาะ
โดย
มีกกกล้วยพี่น้องเอ้ยเราเหมาะแล้วเนาะแล้วก็ดอกดาวเรืองเนาะ
ดอกดาวเรืองยัง
อ่าดอกดาวเรืองมาหว่านโรยไว้นี่พี่น้องเอ้ย
กกคอนเคน
โดย
อืมเพราะว่าเพิ่นในวัดดูในเพิ่นขายขนมเบงพุ่นเนาะ
โดยเอาเอา เอาหน้าบ้านเนาะจะงามเนาะ
แม่นหน้าบ้านก็โรยใส่แล้ว
เขาเฮาวานอ่ะโดยคิดอยู่ดอกดอกน้อยก็มีเคยใส่
เลย ไปเบิ่งเสื้อผ้าก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะได้แต่น้องส้มโอน้องหลอดบ่ได้ซ้ำพี่น้องเอ้ย
ไปแล้วบัดนี้
<laughs> งูปากเงียบอยู่
ของเพิ่นของเพิ่นงับยันของเพิ่นออกอยู่
บ่
โดย
โอ้ยมีอยู่มีอยู่เนาะขาดบ่ได้แล้วพี่น้องก็ต้องมีคือกันเนาะ
อืม
อ่า
ก็นุ่งของเก่าเขาอันนี้ก็ได้
อ่าอันนี้ของน้องหลอดเด้อ
อ้าว
ฮะ
บ่เอา
ว้าวบ่
เลย
ยังอันนี้ก็ยุ่มไป <laughs> โอ้ยใส่ลองยืดไว้อ่ะยืดขึ้น
<laughs> อย่าเฮ็ดคือกระเทย
ฮะ <laughs> พี่น้องไงของเจ้าได้นี่นะ เอฟ ซี มันฝากมาให้
เออ
ให้น้องหลอดเด้อเพิ่นว่าตัวนี้ว้าวบ่บ่มักเนาะ
บ่เอา เลย
เบิ่งสีก็บ่มักอะเนาะโอ้
เป็นของผู้หญิง
น้องผู้หญิงบ่
โดย
เออเว้าหยอกเด้อซะเนาะนี่ก็เป็นของน้องส้มโอเนาะนี่จักสิแม่นสิพอดีหรือบ่พี่น้องเอาวนเลือกกับมือเลยอันนี้เนาะจักปีก็น้องส้มโอ
สิบสอง
สิบสองปีพอดวุ้นบอกแม่ค้าว่าสิบปีว่ะ <laughs> คือสิพอดีอยู่ดอกเนาะ
โดย
อ่านี่ใช้ได้จักหน่อยไปลองให้บ่าวเบิ่งเด้อ
โดย
ส่วนของน้องดอดพี่น้องเอ้ยนี่
นี่
อ๋อเพราะว่ายามนี้ยามร้อนเนาะ
นี่
โดย
ขบุญก็เลือกเลือกอ่าเสื้อแขนสั้นเสื้อกล้ามมาให้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ส่งขาสั้นเพราะว่าส่งขาสั้นบ่มีบ่
บ่บ่อยากมีส่งข้าวสาร
อืมนี่
คือว่าพากันไปหันไปนี่ชอบส่งข้าวสารนุ่งตัวนี้
พี่น้องเอ้ย ขบุญซื้อมาผู้ละสองชุดพี่น้องเอ้ยเนาะ
อืม
นี่เป็นส่งขาสั้นชุดหนึ่งของน้องส้มโอมักบ่มักสีอยู่บ่
มัก
เป็นกาหูกระต่ายคักแน่ได้นี่งามบ่
งาม
อ่าเอาผู้ละสองชุดเด้อ
โดย
อันนี้เป็นทรงของไอ้อ่านเป็นอยู่บ่
เป็น
อ่านไว้ได้
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะ
โดย
นี่
เออน้องเพิ่นลืมว่าบ่บ่ได้เรียนแม่นบ่
โดย
อืมน้องสงอ่านเป็นบ่
บ่เป็น
บ่เป็นเนาะบ่เป็นก็บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> ชื่อว่าคำทรายเนาะข้างหลังนี่เป็นคำบ่สุภาพเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นยี่ห้อเสื้อเพิ่นเนาะบ่เป็นหยังใส่ห่มเย็นดีก็พอเนาะ
โดย
อืมใช้ใช้ไปลองเบิ่งให้ให้บ่าวเบิ่งอยู่ห่ะชุดใดชุดหนึ่งก็ได้ไปสองไอ้น้องไปไปลองเบิ่งเบิ่งห่ะอ่า
ลองตัวนี้
เออเราจะได้ก็ได้เนาะส่วนแม่เฒ่านี่ก็มีอยู่เนาะแม่เฒ่าเนาะเสื้อผ้าเนาะ
ก็หักมีทำบ่มีแล้ว
อืม
คือให้เห็นนั่นแหละหอย
โดย
สุดท้ายแล้วเปลืองบริษัทเห็นเสือๆตัวนี้แหละ
โดยเห็นเจ้าใส่เสื้อเหลืองเสื้อแดงเนาะ
ขนมตัวนี้ โดย
เสื้อเหลืองนี่เห็น
ตลอดโดย
ดุที่สุดเนาะเห็นตลอด
ไปหากระแกะแกะมาเลย
อืม
อืม
โดยโดยเอามื้อหน้าจั่งสิหาซื้อมาให้อีกซะเนาะ
โดย
เพราะพี่เพิ่นว่าบอกให้ซื้อแต่ให้ทั้งสองไอ้น้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่า
โดย
เดี๋ยวรอเพิ่นแป๊บหนึ่งก่อนพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกมา <laughs> อ่า
เด้อเด้อเด้อ
ว้าโธ่ ยืนขึ้นบ้างบัดนี้
เดินเดินลงเลยที่ล่ะ
เอ อ เย็นดีบัดนี้เนาะใส่สบายดีเนาะ พี่น้องเอ้ย นี่ เออ ใช้ของน้อง
ใช้ใช้ลงมัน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 เลิงแน่
เรื่องอยู่บ่
มักใส่
อ้าโธ
แล้วมันนั่นนั่นนั่นระยะ
่สวยจังเลย งามเออสะอาดสะอ้างเด้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเด็กน้อยเพิ่นก็บ่แม่นคนเปื้อเปื้อนดอกน้องสมโอน้องหลอดเพิ่นก็เป็นคนสะอาดสะอ้างดี
โดย
อืม
มันเคย
ใส่ม่วนอยู่บ่นุ่งม่วนอยู่บ่
ม่วน
ม่วนอยู่เนาะ
โดย
เย็นดี
อืม <laughs>
แพรบางๆมันก็เย็น
เนาะ เออเออพี่น้องเอ้ย นี่มาบุญเลือกไว้ว่าบ่ให้มันแพ้หนานะใส่แบบสบายๆ
โดย
โดย
อันนี้ก็เป็นแพจ้อง
โดย
ซื้อมาให้ก็ถือซีผู้นี้ก็ถือซีผู้นั้น
อืม เนาะ
โดย
เข้ากันอยู่เนาะแม่เนาะ
โดย โดย
อืม เพราะว่าหลายคอมเมนต์มันก็โอ้ยเนาะ ให้ซื้อเสื้อผ้ามาให้สมโอน้องหลอดแหน่อีต้นเพิ่นเห็นไปได้ก็ใส่แต่ชุดเก่า
โดย
อืม พอดีมีพี่ใจดีจากฝั่งไทยเพิ่นก็โอ้ยเนาะฝากให้มาบุญนี่แหละ
โดย
อ่ามาซื้อเครื่องให้น้องเพิ่นแหน่ว่าเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ที่ ให้น้องเพิ่นได้นุ่งได้
ตะกี้หันได้ลงผู้นี้ได้ลงของหมอนี่ตะกี้
อืม
ของหมอนี่เพิ่น
เลย
ไม่เท่าไปเฮ็ดนั่นนั่นนั่น
มื้อแลงสิพากันวางแผนเฮ็ดหยังมื้อแลงนี่
ก็สิ ขุดขุดนาคุมหมกพริก
ขุด
เฮ็ดน้ำ
คุมพริกเฮ็ดน้ำผัก
โดย
นาน
น้ำผัก
เฮ็ดเฮ็ดคุ้มก่อนแล้วก็จะขุด อันนี้พอได้เก็บ
เลย <laughs> เอ้ยเนาะไอ้น้อยเสื้อเจ้ายังลายบ่เสื้อเจ้า มีลายบ่ ฮะ พอได้ใส่อยู่บ่
พอได้ใส่ก็ดำอันนั้นแหละ
พอได้ใส่แล้วอะ
อืม พอได้ใส่อยู่
อันนี้ก็อันนี้ก็พวกอะไรยังอยู่ในป่าได้เอามา
อืม ถ้าดอกเฮาบ่ได้ค่อยไปทางใดเนาะ
โดย
ใส่ก็สูทใส่เสื้อก็บ่ได้เปลืองดอกพี่น้องเนาะ <laughs> ดีใจว่าได้ชุดใหม่
ดีใจ
อืมมีไผแหน่เคยซื้อให้เสื้อใหม่นี่
พอเตียงพอเตียงแล้วก็พอเหิม
พอเตียง พอเฮิม
โดย
ไปอีก
พอบุญ
อืม
พอบุญ
เลย ก็ดีใจหลาย
บุญสาละวัน
โดยฮะ ก็มีแต่ให้ทางน้อง สมโอน้องหลอดนั่นแหละเนาะขอบใจทาง ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพู้นแหละเพิ่นอยู่ทางฝั่งไทยเด้อเพิ่นก็คิดเห็น
โดย
ทาง หลานสองคนนี่แหละเนาะ
โดย
บ่มีเสื้อผ้าใส่เพิ่นก็เลยอยากให้มาบุญนี่มา ไปตลาดซื้อเสื้อมาให้เด้อ
โดย
โดยเอ้าขอบคุณขอบคุณเพิ่นแหน่ไว้
ขอบมกขอบใจหลายเด้อบุญค้ำบุญชู
บุญขอบคุณกับเพิ่น บุญขอบคุณ
อยู่ดีมีแรง สุขภาพเข้มแข็ง แม่ป้าผู้ใดซื้อซื้อเสื้อ ให้หลานนุ่ง
โดย
ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่า ที่เอาของอยากของกินมาให้หลาน ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
โดย
สาธุ
โดยหาน้องรอดบัดนี่
ผมบุญโช
ขอบใจหลายๆมันคำมาสู้อยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็งแม่ป้าแม่ไผกะ
พ่อเอิ้นพ่อก็ได้เนาะ
พอ
พ่อ
<chuckles>
พ่อ
ขอบคุณพอใจะดี
พ่อ
พ่อป้า
พ่อบุญแม่ป้าใจดี
เลย
ที่ฝากเสื้อมาให้หลานขอให้รวยขึ้นกว่าเก่าสา
สาธุ
สุขภาพแข็งแรงร่ำรวย
สุขภาพเข้มแข็งซะ
สุขภาพเข้มแข็งเนาะ
โดย
โดย
อ่า
บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้
เอาเอาเอา หอยเจ็บหอยไข้
โดย
โดยโดยโดย
เบิ่งลูกเบิ่งหลานตลอด
<laughs>
โดย
เจ้าก็ดุเด้อ
โดย
โดย
ดุขยันหมั่นเพียรคือเก่าคือเดิม
โดย
เนาะเมื่อยก็พักผ่อน
โดย
พักผ่อนยามเที่ยงพากันพักผ่อน
อ่ายามเที่ยงก็พักผ่อนยามมื้อแลงแดดบดเราจั่งช่วยแม่เฒ่าเนาะ
โดย
โดย
อ่าโดยโดยโดย <laughs> ส่วนเรื่องโทรศัพท์น่ะเอาไว้ก่อนเด้อ
โดย
โดยบ่เป็นหยัง
โดย
บ่ฟ้าวก็ได้เพราะว่าเรา
โดย
โดย
ยังน้อยอยู่
โดย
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 เนาะเพราะว่าเราใช้ก็ยังบ่ได้เป็นประโยชน์หยัง
โดย
โดย
เพราะว่าเราใช้โทรศัพท์มันต้องเกิดคิดเห็นประโยชน์ก่อนเนาะ
โดย
ว่าใช้คุณประโยชน์หยังเราจั่งซื้อมาใช้เนาะ
โดย
ถ้าเราซื้อมาใช้เล่นใช้หยังซื่อนี่บ่จำเป็นก็อย่าเนาะเรายังบ่มีเงินเด้
บ่ซื้อมาเล่นแล้ว
อืม
ซื้อมาใช้ อั่น กดไลก์พ่อตลอดไป
อันกดนั่นกดนี่เป็นอยู่ได้
กด
<laughs>
กดนั่นกดนี่เรื่องเล่นโทรศัพท์เป็นอยู่
หาน้อยก็เป็น
อืมเอาไว้แบบว่าเราศึกษาบ่หั้นเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ก็ไคอยู่เนาะ
โดย
ให้เรามาไว้แต่เล่นหั้นเล่นนี่ก็
คันเล่นหลายก็
แม่นเล่นหลายมันก็บ่ดียามบ่เป็นเวียก
มันบ่เป็นเวียก โดย
โดย
ให้ใหญ่กว่านี้ก่อนซะเนาะ
โดย
อืมโดยโดยใช้หาพาบ่าวไปหาย่างเบิ่งอะนะเบิ่งหาเนาะ
เออ ฝนตกยังไง
เบิ่งเครื่องปลูกของผังเบิ่งหาเออพี่น้องเอ้ยบรรยากาศรีวิวให้พี่น้องเบิ่งแหน่แต่ละมื้อนี่พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
อืมสะอาดสะอ้างเนาะแป้แปนดี
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยรดซุมื้ออยู่บ่
โดย รดเช้าแลง
รดเช้าแลงเลยเนาะ
โดย
อืมพี่น้องเอ้ยพี่ทางนี้เป็นต้นหยังทางนี้เนาะ
ต้นกล้วยสุกเขียวพังบังเว้นเว้นนี่
อืมอืมพี่น้องเอ้ย <laughs> เอาเอาเอาดี
ดอกคอนแคนเด้
แล้วก็กกไม้สังไพ
ดอกไม้ไผ่
ไม้สังไพรไม้ไผ่
อ่ากกกองแคนกกมะพร้าวหอมกกมักมี่
กกหมักมี่ กกกล้วย
โอ้ มะกล้วยมันย่างหันดีเด้พี่น้องคือคนแบบว่องไวคล่องแคล่วหั้นนะพี่น้องเห็นน้องหลอดเพิ่นนี่เนาะ
เขาน้องก็ยังว่าจะถามพ่อ
แม่นเป็นแบบคนขยันขันแข็งหั้นนะพี่น้องเอ้ย
จังว่าลืมเลยแค่แต่ลืมขนอน
ลืมลืมลืมตลอด
มักฟางบ่
เออแม่นแม่นแม่นหมักพางกกหมักพาง
<laughs> ใช่
ต้น
กกต้นกล้วย
อืม
กล้วยชะนี
ครบบัดนี้เนาะหอมนี่บ่คุ้มคุ้มบักพริกนี่บ่
โดยบ่แม่นคมมักอึกับหมักโมบ่เออมักหุ่ง
มะอึ ลงแล้วบ่นี่ลงลงปลูกแล้วบ่
โดยปลูกรุ่นแหละตัวเปียกนี่
อืมโดยโดยเอาเอาซะเนาะอืมมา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 เข้าห่มเข้าเงาก่อนบัดนี้ไปอ่าบุญสิได้ลาก่อนได้บัดนี้ไปเวียกข้างหน้าก่อนบัดนี้เนาะแวะมาเอาซื้อเสื้อมาให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย โดย
โดย ก็มะพร้าวแล้วก็กก
เออโดย
ผู้กกใบขี้หูจุ
โดย <laughs>
มันมันไม่อ่อนออกแล้ว
อืม
ใบอ่อนเนาะ
ครับ อืมๆๆๆๆพี่น้องเอ้ยนี่เนาะโอ้ดีใจนำหลายๆมีบ่อนใส่ถ้วยใส่บ่วงแล้วเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย
ขอบใจหลายๆ
<laughs> โอเคซะเด้อบาดเราสิได้จบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ
โดย โดยสบายด
ลา โดี
บ๊ายบาย
ยเนาะ ขอบบุญขอบคุณทาง เอฟ ซี แหน่จักหน่อยหนึ่งที่ว่า เอฟซีเพิ่นให้กำลังใจเจ้าเด้อ
ขอบคุญขอบคุณเด้อ
ขอบคุณหลายเดินชูอยู่ดีไม่แห้ง
ขอบใจหลายๆบุญคำบุญชูอยู่ดีมีแฮงสุขภาพเข้มแข็ง
มีแรงเด้อสุขภาพแข็งแรง
ขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อ
โดย เอฟ ซี ที่ว่าเป็นห่วงเป็นใยให้กำลังใจครอบครัวน้องหลอดน้องส้มโอเนาะ
โดยโดย ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่เป็น
เป็นห่วง
โดย
ห่วงลูกห่วงหลานและเป็นห่วง
ขนม
ห่วงใยหลานขอให้ร่ำให้รวยขึ้นกว่าเก่าเด้อส
มาหาก็
โดย
าธุ
ให้ร่ำให้รวยกว่าเก่าพวกมาหาก็ได้ซื้อนั่นซื้อนี่มาให้ลูกให้หลานก็ได้
โดย
ให้รวยขึ้นสุดช่อฟ้าเลย
<laughs>
ไปด้วย
โอ้คักแท้เนี่ย
พ่อพ่อพ่อทุกๆคนก็ให้รวยสุดช่อฟ้า
รวย
สาธุ
กัน
พอพอ
เนาะ
โดย
พอได้ก็เอา
ของอยากของกินมาให้ลูกก็ขอให้รวยส่ำช่อฟ้า
อืม โดย
สาธุ
สาธุเนาะเอาจั่งใดก็พี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุณก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณเนาะทั้งพี่ใจดีจากฝั่งไทยที่ว่าคิดเห็นทั้งน้องส้มโอน้องหลอดหรือว่าครอบครัวทั้งแม่ตู้เพิ่นนี่แหละเนาะ
โดย
โดย
ที่ว่าซื้อเสื้อผ้ามาให้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้เนาะขอบคุญขอบคุณหลายๆแล้วก็
โดย
เอฟ ซี เบิดทุกท่านนั่นแหละเนาะที่เข้ามารับชม
โดย
ติดตามตลอดมาพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานเราหรือว่าทางของบ่าวบุญสาละวันตลอดมาแล้วก็ทั้งน้องส้มโอน้องหลอดเนาะ
โดย
โดยจงสู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
โดย
สู้ๆต่อไปเป็นคนดูคนมันคือเก่า
โดย
เนาะเดี๋ยวไปก่อนสสบายดีเด้อ
โดยสบายดีบ๊าย
ดีบ๊ายบาย
สบายดีไปๆพี่น้องไปบุญก็จะได้ขอจบคลิปลาพี่ลาน้องเพียงส่ำนี้ก่อนเนาะขอบคุญขอบคุณขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนพี่น้องเอ้ยที่เข้ามาเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเอ้ยขอกดไลค์กดแชร์อ่าที่ว่าเข้ามาเบิ่งแล้วก็เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้อเนาะโดยคลิปนี้ไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ
บาย